หากวันนี้เราตัดสินคนคนหนึ่งว่าดีหรือไม่ดี จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าคนคนนั้นเขาดีหรือไม่ดีจริงๆ หรือเป็นเพียงแค่ความคิดของเราที่คิดว่าเขาดีหรือไม่ดี ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในตัวเมือง ทุกๆเช้าผู้เป็นภรรยาจะแอบดูเพื่อนบ้านผ่านกระจกหน้าต่างชั้นบน และคอยรายงานให้สามีฟังเสมอๆว่าเพื่อนบ้านคนนี้คนนั้นซักผ้าไม่สะอาดเสื้อผ้าสกปรก ไม่รู้ว่าเขาใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไร หรือใช้วิธีการซักยังไง ฝ่ายสามีก็มักจะกล่าวกับภรรยาว่าอย่าไปสนใจคนอื่นเลย เราซักผ้าของเราให้สะอาดก็พอแล้ว แต่ภรรยาก็คอยแอบรายงานเพื่อนบ้านผ่านกระจกหน้าต่างชั้นบนอยู่ทุกๆเช้า และคอยรายงานให้สามีฟังทุกครั้งเช่นเคย ต่อมาวันหนึ่งภรรยาได้วิ่งลงมารายงานสามีด้วยท่าทีประหลาดใจว่า วันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เสื้อผ้าของเพื่อนบ้านขาวสะอาดผิดปกติ อยากรู้เหลือเกินว่าเพื่อนบ้านเปลี่ยนมาใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไร ฝ่ายสามีก็หัวเราะแล้วกล่าวว่า เมื่อเช้าฉันตื่นแต่เช้ามืด และไปเช็ดกระจกหน้าต่างชั้นบนจนใสสะอาด ก่อนหน้านี้กระจกมันสกปรก เมื่อเธอมองผ่านกระจกออกไป ภายนอกก็เลยพลอยเห็นว่าเสื้อผ้าของเพื่อนบ้านมีแต่ความสกปรกไปด้วย คนเราจะมองคนอื่นผ่านกระจกคือจิตใจของตัวเอง ถ้าจิตใจของเราใสสะอาด เราก็จะเห็นแต่ความดีงามของคนอื่น และมองเห็นสิ่งรอบๆตัวดีงามไปด้วย แต่ถ้าจิตใจของเราขุ่นมัว เราก็จะเห็นแต่ความไม่ดีไม่งามของคนอื่น และมองสิ่งรอบๆตัวเราไม่ดีไม่งามตามไปด้วย การที่เรามองเห็นความดี หรือความไม่ดีรอบๆตัวเรา แท้จริงแล้ว สิ่งที่เราเห็นมันเกิดขึ้นในจิตใจของเรานี่เอง ดังนั้นเราต้องพัฒนาฝึกจิตใจทำให้ใจเราสะอาดปราศจากกิเลสให้มากที่สุด ถ้าปล่อยให้จิตใจขุ่นมัว จะส่งผลให้เราคิดชั่วใช้อารมณ์ มองเห็นแต่สิ่งไม่ดีไม่งามอยู่ตลอดเวลา และเป็นทุกข์ ถ้าฝึกจิตใจทำใจให้สะอาด จะส่งผลให้เราคิดดี ใช้ปัญญา มองสิ่งต่างๆในแง่ดี และมีความสุขได้ในที่สุด วันนี้อย่าลืมเช็ดกระจกในจิตใจของเราเอง เพื่อที่จะทำให้เรามองเห็นสิ่งรอบตัวของเราใสสะอาดตามไปด้วย